ไอชิบหาย ว่าจะ test run เฉยๆ ออกทองเฉย ได้ตัวอะไรวะเนี่ย พ่อมึงเอ๋ยอะไรวะเนี่ย กูไม่อยากได้ ไอ้เหี้ย ไอ้โน่ยอะไรวะเนี่ย กะว่าจะ test run เฉยๆ ไอ้เหี้ยได้เวนติเฉยเลยยัดตู้โอ้ เออ ไปไปไปโอ้โหว่าจะ test run